ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ Over Top Up นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะกิจกรรมส่งท้ายปีของฟรีมีในโลกกับ Over Top Up นะฮะเพียงแค่คุณมียอดเติมขั้นต่ำเนี่ย200 บาทก็สามารถร่วมกิจกรรมได้แล้วนะครับผมรางวัลใหญ่ก็คือ PS5 Spider-Man 2 Edition นะครับผมแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาทนะครับผมลิงก์กิจกรรมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้เข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะเกมเดตมาแล้วนะครับผมยิงจุดโทษก่อนแล้วกันนะยิงจุดโทษก่อนแล้วกันโอเคซ้ายผ่านตลอด <laughs> เอาจริงนะผมก็รู้สึกว่าเล่นทางไปสุดท้ายถ้ามันจะเซฟได้มันก็เซฟได้อยู่ดีก็เลยซ้ายผ่านตลอดอย่างเดียว มันก็เข้าก็ทุกวันนะเอาจริงนะโอเคเป็นกิจกรรมที่เล่นเรื่อยๆได้ทุกวันแล้วก็รางวัลก็ได้ทุกวันก็ถือว่าโอเคนะเหมือนน้องเอ็นแคมเปญแหละแต่เราต้องกดเข้ามาเตะหน่อยนิดนึงนะครับผมโอเคเก็บเด็ดมาแล้วนะเฮ้ย Festive Season เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเปิดฟรี2ครั้งเหมือนของยวนครับเลยนะครับผมเปิดฟรี2ครั้งนะฮะโอเคเปิดฟรีนะผมไม่เอาแล้วไม่พอแล้วเอ้ยไม่เปิดแบบเสียเงินแล้วเก็บไว้แบบดองไว้ดองทองไว้แบบแพ็คที่แบบเดือดๆดีกว่านะโอเคขอเช็คอีเวนต์ก่อนแล้วกันแจกทองมี1อันเดียว <laughs> ไม่ต้องนับอันเดียวอิตาลีนะครับผมอิตาลีนะเดี๋ยวดูอีเวนต์ก่อนเผื่อแบบมีแจกฟรีอีกเผื่อแบบมีแจกฟรีอีกนะครับผมส่วนใหญ่วันจันทร์ก็ไม่ได้แจกอะไรนะพวกอีเวนต์นะก็เป็นพวก GP ทั่วไปอันเดียวนะครับผมโอเคหลักๆคือเปิดฟีเจอร์ฟรีนะครับผมเปิดฟีเจอร์ฟรีไม่ใช่ฟีเจอร์เปิด Epic นะเปิด Epic ฟรีนี่ไง2ครั้งนะครับผมโอ้เปาโลมาดินี่ว่ะนะเปาโลมาดินี่ว่ะดีนะขอเปิดของฟรีอันนี้ก่อนมันจะหมดหรือยังวะเนี่ยครบทุกคนหรือยังครบหรือยังอ้าวสุดท้ายแล้วนะครับผมสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วนะโอเคไปสุดท้ายแล้วก็จัดไปสุดท้ายทุกคนก็ได้หมดทุกคนอยู่ดีในแพ็คนี้นะครับผมโอเคแต่ตัวที่คุ้มสุดก็เป็นเตโอนะครับผมเตโอนะครับใครคนหนึ่งอ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะโอเคนะครับผม Epic พอได้ลุ้นนะฮะเปาโลมาดินีนะครับผมมีอาร์เดแล้วก็จูเซเป้เบโกมีนะครับผมเบโกมีชุดนี้ก็เป็นเกมรับทั้งหมดนะครับผมมาของฟรีของฟรีจัดไปก่อนนะสัก3 ID ไปพอได้ลุ้นพอได้ลุ้นนะฟีเจอร์หรือเปล่า แต่เหมือนไม่น่าใช่วะ <laughs> เหมือนไม่น่าใช่วะเพราะข้างในมันไม่ได้เป็นสีอะไรเลยนะครับผมไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ นะโอเค ฟิออเรนติน่าใช่ไหมเสื้อสีม่วงอิตาลีก็มีอยู่ทีมเดียวนะครับผม มาครั้งที่สองนะฮะ ครั้งที่สองแต่มารุนี่น่าจะคุ้มสุดชุดนี้ มีพลุเหมือนเดิมนะครับผม แต่ก็ไม่น่ามีอะไรมั้ง ไม่น่ามีอะไร นะ ไม่น่ามีอะไรโอเค โยวิด UAC มิลานเหรอวะ นะครับผมโอเคไอดีแรกผ่านไปนะครับผมไปต่อไอดีที่สองกันนะฮะไป โอเค ID ที่สองนะครับผมรับของแล้วก็ไปเปิดกันดีกว่า นะฮะโอเคสวยไปเนี่ยแม่ รอบก่อนยังพอแบบมีลุ้นไฮไลท์ด้วยนะ รอบนี้จะมีไฮไลท์มาหรือเปล่านะฮะของฟรีตัวนี้เปิดไปก่อน นะครับผมเปิดไปก่อนอิตาลีครับแจกทุกคนจริงว่ะ นะแจกทุกคนจริงๆ ถามว่าเล่นทุกตัวไหมไม่นะ เล่นแน่ๆคือตีโอนี่คนนี้ก็น่าดูนะควาราโดเนี่ยโคตรดีเอาจริงนะ เป็นปีที่โคตรดีมาครั้งแรกไป พอได้ลุ้นพอได้ ไม่มีอะไรนะครับผมจืดชืดเลยรอบนี้ จืดชืดเลยฮะ ไม่มีอะไรไม่มีจริงๆไม่มีจริงๆนะครับผม โอเค โอเคครั้งที่สองนะฮะสำหรับของฟรีมีพลุนะแต่ก็ ไม่น่ามีอะไรนะครับผม ไม่น่ามีอะไร เหมือนเดิมนะครับผม เหมือนเดิมโอ้โหไปไวเหมือนกันเนี่ย โอเค ID ที่2ผ่านไปก็ยังเงียบอยู่สำหรับของฟรีนะครับผมไปต่อ ID ที่3กันนะฮะไป โอเค ID ที่3นะครับผม ID ที่3สุดท้ายละ นะ รับของแล้วก็ ไปเปิดนะ รับของแล้วก็ไปเปิดกัน นะครับผม ID ที่3อิตาลีครับ นะอิตาลีครับ AC อินเตอร์แต่ก่อนจะมียูเวนตุสนะ ยูเวนตุสโอเค โอเค มา ครั้งแรกไป นะครับผมพอได้ลุ้นจริงๆไม่น่ามีอะไรนะ ไม่น่ามีอะไรนะ นะฮะ ไม่มีจริงๆว่ะ เฮ้ยรอบนี้ไม่ได้เลยว่ะ นะ รอบยวนครับยังพอมีไฮไลท์มาบ้างนะรอบนี้เงียบเลยว่ะ นะไป อันที่สองสุดท้ายนะครับผมของฟรีไม่คิดเยอะ โอ้โหไม่ได้จริง เงียบจริง นะมีบอลลูน ไม่น่ามีอะไรมั้ง นะครับผมไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเกมเดตมาแล้วเปิดของฟรีนะก็พอได้ลุ้นจริงๆไม่ได้ตัว ได้ลุ้นแต่ไม่ได้ตัวนะครับผม ก็ อยู่ที่ดวงนะครับผม2ครั้งเนี่ยอยู่ที่ดวงจริง นะอยู่ที่ดวงอยู่ที่ดวงในเพจนี้ถามว่า คุ้มค่าแก่การล่าไหม แล้วแต่คนว่ะ แล้วแต่คนถ้าสายฟรีเนี่ย ดองทองไว้ก่อน ดองทองไว้ก่อนเอาไว้ล่าผู้ที่แบบ ตึงๆจริงอะนะครับผมพวก รูเมนิเก้อย่างเงี้ยฟันบัสเทนอย่างเงี้ยตึงนะพวกนั้นนะครับผมแบ็คเฮียมมาแล้วนี่หว่านะโอเค ก็ ต้องดูนะมันนี่ก็ตึงนะเอาจริงกล้องหลังที่ผมว่าครบเครื่อง นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเปิดทองฟรีนะครับผม2ครั้ง3 ID นะก็ได้แค่ตึง <laughs> ได้แค่ลุ้นนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's